สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีดอีโต้ใบจอบหมุนหรือว่า ใบจอบหมุนนะครับภาคภาคกลางเขาเรียกว่าใบโรตารี่อ่าใบโรตารี่ที่ อยู่ติดหลังรถไถที่เวลาปั่นดินนะครับไถเสร็จแล้วก็ใช้ใบโรตารี่ปั่นให้มันดินเป็นชิ้นเล็กๆคือตัวนั้นแหละครับใบโรตารี่นะ มาเอามาตีเป็นมีด อีโต้อ่ามีดอีโต้ ราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ ความยาวของมีดโดยประมาณได้เลยสิบเอ็ดนิ้วแน่นอน นะความยาวอยู่ประมาณ สิบเอ็ดจุดเจ็ด นิ้วอ่า สิบเอ็ดจุดเจ็ด นิ้วโดยประมาณเหลือเฟือเลยครับยาวเกินไปด้วยซ้ำความกว้างอยู่ที่ สองจุดแปด นิ้วทุกเล่มนะทุกเล่มเลย สองจุดแปด นิ้ว สันจะอยู่ประมาณ ห้าจุดห้า มิลไม่เกินหกมิลนะจะอยู่ประมาณนี้ ห้าจุดห้า ถึงหก มิลน้ำหนักมันก็เหลือเฟืออยู่แล้วใช้ได้อยู่แล้วนะครับ ใช้งานหนักได้สบายนะครับ ด้ามจับเป็นด้ามจับไม้เนื้อแข็งปลอกคอกันวาไนท์ ชุดนี้เหลืออยู่แค่สิบกว่าเล่มแล้วนะครับ เป็นผลงานของช่างยัน ถ้าหมดสิบกว่าเล่มนี้ชุดใหม่จะทำเสร็จอีกทีก็ประมาณ กลางเดือนพฤษภาถึงต้นเดือนมิถุนาเลยอีกนานเลยนะครับอีกหลายเดือนนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าพลาดเลยนะครับชุดนี้ซื้อไว้ก่อนนะครับ ซื้อไว้ก่อนค่อยใช้งานทีหลังก็ได้เพราะว่ามันจะหมดนะ มันจะหมดฉันใช้งานดีจริงๆแหละครับเนี่ย ใช้งานดีจริงๆราคาไม่แพงนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับเนี่ย อีโต้ เนี่ย ใบจอบหมุน สนใจทักทายมาได้เลยนะครับสวัสดีครับ